สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า สวัสดีสุผู้สุคน สวัสดีวันพฤหัส สวัสดีเด้อจ้าเด้อ คิดฮอดคิดถึงทุกคนคือเก่า บ่ได้ไปไส มัวเข้าป่าหาหน่อไม้ขายคงขายของก็ว่าไปเนาะทุกคน อืม ทำมาหากินตามที่เราถนัด บ่แม่นไปทำมาหากินไปฉ้อโกงเขา ไปหลอกไปต้มเอาเงินเขาเจ้ามาแล้วมาซื้อสแต็กโชว์ เว้ย แบบนั้นน่าอาย อืม น่าอายมากๆเลย <laughs> แต่เราไปหาโน่นหานี่ขายโน่นนี่นั่นมันก็มีความสุขไปอีกแบบ เนาะทุกคนเนาะ อืม ได้ยินข่าว อืม อีเป้าเปียกสถุน อีไร้อั่นสกุลรุ่นชาติ อืม หอนคักบ่ หอนลงไป ฟ้าวหอนฟ้าวหา เออ เงินที่โกงที่ตั๋วต้มเขาเจ้ามานั่น เขาเจ้าฟ้องเอาคืนนั่น ฟ้าวหา ฟ้าวหาไปคืนเพิ่น อืม แม่นเห่าหอนน่ะพอบ่ล่ะ พอยาใส่บ่ล่ะ อ้า มึงอย่าเว้า มึงอย่าเว้า อีเป้าเปียก มึงอย่าเว้า นะ การที่ว่าเฮ็ดช่องออกมาด่าคนแล้วกินมันบ่แซ่บ กินมันแล้วมันบ่อันนั้น บ่โอเคนั่น ก็มึงก็มาเห่ามาหอนด่าคนอยู่จั่งซี้ไง มึงเอาไปกินไปอั่นยัดไส้ยัดห่ายัดไส้ยัดพุงมึงนั่น มึงบ่อายบ่อีเป้าเปียก มึงบ่อายบ่ หือ มึงบ่อายบ่ หือ อืม โดนกระทำ โดนกระทำก็ไปฟ้องสิ แต่กูบอกไว้ก่อนนะ นี่กูเกริ่นไว้ก่อนนะ ตอนนี้เขาแต่งตั้งแล้วจ้า เขาแต่งตั้งทนายแล้ว กูสิบอกมึงให้เอาบุญ อีภาคมึง ตอนนี้เขาแต่งตั้งทนายแล้ว อ้า เรื่องอะไรเนาะ มึงน่าจะรู้ มึงส่งคลิปให้ใครลงล่ะ ฮะ มึงส่งคลิปให้ใครลงล่ะ นะ เออ อยู่ๆก็มีคดีเพิ่ม ว้าย อีโง่ <laughs> อีโง่ อืม จะเป็นมึงโง่ เขาเล่นนะจ๊ะ กูบอกไว้เลย เขาเล่นจ้า นะ เขาเล่น อืม ถึงเขาจะไปแต่เขา แล้วทำไมมึงเสียหาย มึงก็ เฮ้ย ใครเปิดก่อน ใครจัดก่อน คนนั้นแหละ มึงก็เตรียมคำพูดมึงดีๆแล้วกัน อีเป้าเปียก อืม บักหลอยถ้วย มึงบ่ต้องหอนดอกหลอยถ้วย เขาจัดให้ ในเมื่อมึงอยากได้เหรอ การที่เขาคุ้มครองหรือโน่นนี่นั่น การที่กฎหมายต้องคุ้มครองมึง มึงโดนคุกคามหรือโน่น อ่า บอกไว้เลย ทางนี้นะ เขาแต่งตั้งทนายแล้วเรียบร้อย รู้จักไหมคำว่าทนายนะ หืม หืม รู้จักไหม รู้จักเปล่า มันเขียนยังไง แล้วทนายทำหน้าที่อะไร รู้จักไหม หืม รู้จักเปล่า ไม่รู้จักเอาหูมานี่ เอาหัวกะโหลกมานี่ จะได้เขกให้รู้ <laughs> มันปึกเนาะ อือ คิดว่าฉลาดเหรอ ว้าย ทั้งๆที่ว่าออกจากกล้องบักโหลยถ้วยเหรอ อืม ทำไมพวกมึงทำได้แล้วกูจะทำไม่ได้ อ้าว ถ้ามึงบอกว่ามึงโดนอันประจาน มึงก็ไปฟ้องไปร้องเอา อ่า ว่ามึงโดนคุกคาม มึงก็ มึงเสียหายตรงจุดไหน มึงก็ไปฟ้องไปร้องเอา แต่ทางฝั่งพวกกูเสียหาย เขาก็ต้องแต่งตั้งทนาย สายตรงเลยจ้า สายตรง รู้จักสายตรงไหม ก็รอ รอกระดาษขาวแล้วกัน โอเคนะ รอกระดาษขาว คำหอนของมึงเหรอ มึงเสียหายมึงก็ไปสิ เออ มึงก็แต่งตั้งทนายสิ มึงเสียหายมึงก็ไปฟ้องไปร้องสิ นะ แต่ทางนี้เขาเสียหาย เขาก็ต้องฟ้องร้อง เข้าใจไหม เออ เขาปกป้องสิทธิ์เขา เขาไม่ได้อนุญาต นะ เขาไม่ได้อนุญาตให้มึงเอาลง และอีกอย่างหนึ่งนะ มันผิดกันเด้อ มันผิดกันระหว่างคนสาธารณะ กับคนที่เขาบ่ได้เปิดเผยตัวตน มันต่างกัน นะ บอกไว้ก่อน เขาแต่งตั้งทนายแล้ว รอ รอซองขาวนะ รอจดหมายประทับตาฟ้องจากศาลนะ <laughs> อันนี้บ่ได้เกี่ยวกันกับฉ้อโกงเด้อทุกคนเด้อ ขอแย้มให้ฟังเป็นในๆ อ่า เดี๋ยวมื้อใดอัน อันมีอันตาประทับมื้อใด เดี๋ยว เดี๋ยวก็มาโชว์กัน เดี๋ยวก็มาดูกันเนาะ เออ จะมีรายชื่อใครมั่งนะ บ่จบข่าวนี่มึงก็สิไปจบข่าวใดอีกบัด บไล <laughs> หาคักๆเด้อ หาเงิน หาหลายๆ หาไว้หลายๆ หาไว้ได้หลาย อืม เอาไว้เสียค่าปากหมา อืม เอาอันไว้เถอะเสียอันความโง่เง่า อืม คิดว่ารอดเหรอ ส่งให้อีผีบ้าลง อืม คิดว่ารอดเหรอ เออ ไม่นะ อันนี้เขาปกป้องสิทธิ์เขาจ้า เพราะเขาเสียหายเขาก็ต้องแต่งตั้งทนายจ้า ทนายมีสิทธิ์แทนโจทก์ เอ่อ เป็นโจทก์นะ อืม เขาก็ใส่ความเป็น เอ่อ แต่งตั้งเพิ่นให้มาปกป้องสิทธิ์ เพราะมีคนคุกคามเขาเสียหาย มีคนเอาเขาไปประจาน เอาคลิปเอาหยังเขาไปประจาน นะ มันคนละกรณีกันนะ มันจะมาขัดแย้งกัน มาตอบมาโต้กันไม่ได้ ส่วนฝ่ายมึงเสียหายเหรอ มึงก็ไปฟ้องร้องเอา อืม มันคนละกรณีนะ กูบอกไว้ให้มึงเอาบุญ รีบหาเงินนะ เขาบอกแล้วว่าเขาจะ ทำไมมึงโง่อย่างนี้วะ <laughs> ดูสิ อีเหี้ยนะมันจะช่วยมึงได้ไหม เออ เออ อีหีแต่เขิบสิซอยมึงได้บ่ เฮ้ย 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 กูหายใจบ่ทั่วท้อง กูได้รับข่าวดี กูเลยตื่นเต้น <laughs> กูละตื่นเต้น ว้าย มึงเงาหัวมึงนี่เด้อ มึงเงาหัวมึง แน่นอน มึงมีชื่ออยู่ในกระดาษ เอ สี่ แน่นอนนะ อีเป้าเปียก มึงไม่ต้องปากดี ปากดีน่ะ ปากดีไปก็เท่านั้นแหละ ปากดีหมดทั้งบ้านทั้งรถ หมดหดความเป็นคนนะ หมดทุกสิ่งทุกอย่าง ตอนนี้สิมาเรียกร้องหา เอฟ ซี เหรอ เอฟ ซี คนไหน หือ อ๋อ ยังไม่ลืม ไม่ ยังไม่ลืมบุญคุณนะ คนที่โอนเงินช่วยเหรอ เออเหรอ แล้วเอาเงินอันต้มตั๋วคนมาเด้ ฮะ ลืมไปละบ่ ฟ้าวเอาไปคืนเพิ่นเด้อ สามแสนใช้ใกล้เบิดไป นะ ฟ้าวหาเพิ่ม ฟ้าวหาตื่มไว้ วันที่สิบห้าอันนั้น ตุลานี่ก็ใกล้สิถึงแล้ว สิบห้า ตุลาน่ะ เออ เขาเว้านิดนึง มึงก็เว้าออกเป็นศอกเนาะ อืม อ้าย อีหมอนหีเน่านั่นแม่มึงบ่ ว้าย แม่มึงบ่ ว้าย อีภาคมึง มึงจำบ่ได้บ่ ก็มึงตัวด่าอีหมอนหีเน่าอันว่าซั่น หึ เขาถาม เขาถามมึงน่ะ เขาถามมึงอยู่น่ะ เขาถามมึงว่า อีหมอนหีเน่าเป็นแม่มึงบ่ ตะกี้มึงคือด่าคือหมูคือหมาแท้อีหมอนหีเน่า อ้า ตอนนี้ฮักแม่ <laughs> อะไร อะไร เฮ้ย ไปก่อนจ้า มาบอกข่าวดีส่ำนี้แหละทุกคน ทุกคน เตรียม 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 เตรียมรายชื่อใครจะอยู่กระดาษ เอ สี่ เฮ้ย เขาสายตรงนะจ้า เขาแต่งตั้งทนายแล้วจ้า ไปก่อนจ้า มาส่ำนี้แหละ <laughs>